เคล็ดลับในการทำบุญเสริมอาชีพการงาน ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย เขาทำกันอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ ในเรื่องเคล็ดลับการทำบุญเสริมอาชีพการงาน เพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย ว่าจะมีวิธีไหนบ้าง ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าใจเสียก่อน ว่าการที่คนเรานั้นเกิดมามีอาชีพที่แตกต่างกัน หรือมีความสามารถมีความชอบที่แตกต่างกันนั้น ท่านว่าก็เป็นเพราะกรรมและปัจจัยของแต่ละคนที่ได้สะสมมาในอดีตชาติ ซึ่งก็เหมือนกับความรู้ที่เราได้เรียนรู้ในชาติปัจจุบันนี้ หากเราชอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษ เราก็จะสามารถทำได้ดีกว่าเรื่องอื่นๆ และเมื่อเราได้ทำบ่อยๆแล้ว มันก็จะเกิดความชำนาญ ทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำได้ดีกว่าคนอื่นเป็นต้นครับ ส่วนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เราจะเรียกความสามารถพิเศษนี้ว่าพรสวรรค์นั่นเองครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วท่านว่าอาจจะเป็นกรรมเก่าที่ติดตัวเรามา หรืออาจจะเป็นความรู้เดิม ความทรงจำเดิม ซึ่งอาจจะมีหลายกรรมหลายวาระ ส่วนกรรมใดที่เราทำเป็นประจำ หรือเป็นกรรมหนักที่เราได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง มันก็อาจจะส่งผลก่อน และเมื่อหมดกรรมนี้ไปแล้วนะครับ ท่านว่ากรรมอื่นๆนั้นก็ออกมาส่งผลต่อ เหมือนดังที่พระอริยสงฆ์ที่ท่านมีบุญบารมีมาก ท่านก็คงไม่ได้สร้างบุญบารมีแค่ในชาตินี้เพียงแค่ชาติเดียว ท่านเองก็คงจะเคยบวชเรียน หรือปฏิบัติธรรมมาแล้วหลายชาติที่ผ่านมา ซึ่งก็อาจจะเป็นของเก่าของท่านเอง ที่ท่านได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง และก็ต้องทำไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย ตามคำสัจจะอธิษฐานของท่านเองครับ ส่วนเราทุกคนนั้นนะครับ ท่านว่าเราก็ต่างมาเกิดตามกรรมตามปัจจัยที่เราได้สะสมเอาไว้ในอดีตชาติ และพอมาถึงในชาติปัจจุบันนี้นะครับ มันก็ย่อมมีทั้งดีและเลว ประณีตและทรามที่แตกต่างกันไป รวมถึงการศึกษาการประกอบอาชีพที่แตกต่างกัน ส่วนการประกอบอาชีพที่ทำให้ชีวิตของเราไม่เจริญรุ่งเรืองนั้นนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่ามีอยู่สองเรื่องสำคัญด้วยกันนั่นก็คือ 1. เรายังทำเหตุในปัจจุบันนี้ไม่สมบูรณ์ และยังไม่ตรงกับผลที่เราอยากจะได้รับ ซึ่งหมายถึงเรายังทำไม่พอที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่ายังมีสิ่งใดบ้างที่เรายังไปไม่ถึงไม่ครบถ้วน อย่างเช่นปัญญาและความรู้ต่างๆที่เรายังมีไม่พอ หรือมีความขยันขันแข็ง และเงินทุนที่ไม่พอสำหรับที่จะทำให้การงานนั้นสำเร็จเป็นต้น ท่านว่าเรื่องเหล่านี้นะครับ เราต้องพิจารณาให้ดี แล้วก็พยายามแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ 2. ถ้าหากเป็นเรื่องของกรรมนั้นท่านว่าอาจจะยังมีกรรมดีไม่พอ หรือที่เรียกกันว่าบุญไม่ถึง หรือบุญไม่พอที่จะทำให้เรานั้นพบกับความสำเร็จนั่นเองครับ ท่านว่าก็เหมือนกับกังหันวิทน้ำ ถ้าน้ำมันไม่ถึงระดับกังหัน กังหันนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ ดังนั้นการที่เราจะแก้ไขเรื่องนี้นะครับ ท่านว่าเราจะต้องแก้ไขด้วยการสร้างบุญสร้างกุศลให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของกรรมไม่ดีในชาติปัจจุบันนี้ด้วย ซึ่งเคล็ดลับสำคัญในการทำบุญเพื่อส่งเสริมให้อาชีพการงานที่ทำอยู่นั้นดีขึ้น มีความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย ท่านว่ามีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ท่านว่าเราจะต้องหมั่นทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ตัวเรานั้นเกิดปัญญา เพื่อจะได้นำปัญญานี้ไปแก้ไขกับปัญหาต่างๆ ซึ่งก็มีข้อพิสูจน์มาแล้วมากมายนะครับ ว่าคนที่ทำสมาธิอยู่เสมอนั้น เขาจะมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา ไม่หลงไปในกิเลส ไม่หลงไปในทางที่ผิด และเมื่อเกิดปัญหาต่างๆกับชีวิต ก็มักจะเห็นทางออกได้ง่าย ซึ่งการทำสมาธินี้นะครับ ท่านว่าก็เป็นการสร้างบุญใหญ่แบบไม่เสียเงินอีกด้วย ยิ่งเราทำมาก เราก็จะยิ่งฉลาดมาก ทำให้เราเป็นที่รักของปวงเทพเทวา หรือผีบ้านผีเรือน เจ้าที่เจ้าทาง หรือสถานที่ทำมาหากินเป็นต้นครับ ข้อที่ 2 ท่านว่าเราต้องหมั่นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งในที่บ้าน สถานที่ค้าขายทำธุรกิจ หรือสถานที่ทำงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิ หรือเจ้าที่เจ้าทาง มันทำด้วยความนอบน้อม ท่านว่าการบูชาที่ดีที่สุดก็คือการปฏิบัติบูชา ส่วนการสร้างบุญและอุทิศบุญนั้น ท่านว่าในเรื่องของการเซ่นไหว้ ก็ขอให้เรายึดหลักสายกลาง มันใช้สติปัญญาให้มาก และควรทำแต่พอดีตามกำลังศรัทธาของเรา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นนะครับ ท่านก็คงเพียงแค่ปรารถนาบุญมากกว่าผลไม้หรืออาหารต่างๆ เพราะท่านเป็นกายละเอียดกายทิพย์ ท่านก็คงจะรับแต่สิ่งที่เป็นทิพย์ ส่วนของเซ่นไหว้ส่วนมากแล้วนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ก็คงจะกลายเป็นอาหารของมดแมลงหรือหนูเป็นต้น และที่สำคัญนะครับ ท่านว่าถ้าเราหมั่นดูแลทำความสะอาดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ ก็เป็นการบูชาที่ดีอย่างหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะได้เมตตาช่วยให้การค้าขายของเราดีวันดีคืนครับ ข้อที่ 3 ท่านว่าเราต้องหมั่นระลึกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทั้งในชีวิตและในหน้าที่การงาน รวมถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เราจะต้องรู้จักกตัญญูเชิดชูท่าน ส่วนท่านใดที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เราก็หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน ส่วนท่านใดที่ยังมีชีวิตอยู่ เราก็ควรหมั่นไปเยี่ยมเยียนท่านเหล่านั้น ขอพรจากท่าน ซึ่งบางคนนั้นนะครับ ทำอาชีพอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่เจริญรุ่งเรืองและไม่ร่ำรวย ท่านว่าส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่อกตัญญู ไม่รู้พระคุณคน หรือเป็นคนที่คิดล้างครู ไม่เคารพครูบาอาจารย์ และยิ่งถ้าหากใครนะครับ อกตัญญูต่อพ่อแม่ หรือเคยทำให้พ่อแม่เสียใจ ช้ำใจ จนถึงขนาดทำให้ท่านร้องไห้เสียน้ำตา และทุกข์ใจเพราะเรานั้นนะครับ ท่านว่าหากชาตินี้ไม่คิดกลับตัวกลับใจเป็นคนดี และไปขออโหสิกรรมต่อท่านแล้ว การจะทำมาหากิน หรือทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ ก็จะไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองได้ ท่านว่าชีวิตนี้จะมีแต่เรื่องติดขัด ดังนั้นจงรีบไปขอขมา ขออโหสิกรรมต่อท่านโดยเร็วที่สุด และเราจะต้องทำด้วยความสำนึกผิดอย่างจริงใจ และถ้าท่านอโหสิกรรมให้เราแล้วนะครับ ก็พยายามทำบุญให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ส่วนท่านใดที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ให้หมั่นทำบุญกุศลส่งไปให้ท่าน แล้วกล่าวขออโหสิกรรมต่อท่านบ่อยๆ ด้วยความสำนึกผิดจริงๆ ท่านว่าจะช่วยทำให้ธุรกิจของเรานั้นดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ ข้อที่ 4 ท่านว่าเราจะต้องหมั่นถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะข้อที่ 4 สำหรับคนที่ทำการค้า หรือทำธุรกิจการงานต่างๆ เราจะต้องระวังในเรื่องกรรมทางวาจาให้มาก เพราะบางครั้งคำพูดของเรานั้นนะครับ จะไปปิดทางเจริญในอาชีพของเราได้ หรืออาจจะทำให้คนอื่นเกลียดเรา ซึ่งเป็นกรรมไม่ดีที่จะมาขวางทางสำเร็จของเราอีกด้วย ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เมตตาบอกทางเอาไว้ว่า ถ้าเราอยากจะมีชีวิตเจริญรุ่งเรือง ให้ทำวาจาให้เป็นทิพย์ นั่นก็คือพูดตามความเป็นจริง ไม่พูดหยาบคาย ควรใช้วาจาไพเราะ ไม่ส่อเสียด ไม่ยุยงส่งเสริมคนอื่นให้แตกร้าวกัน และใช้วาจาเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะครับ ท่านว่าคำว่าโทษนั้นจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งจะมีคุณกับตัวเองเท่านั้น และจะไปที่ไหนจะพูดที่ไหน ใครๆก็อยากรับฟัง ส่งเสริมให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองครับ ข้อที่ 5 ท่านว่าเราจะต้องหมั่นบริจาคทาน และรู้จักการให้อยู่เสมอ เพราะการให้ทานนั้นนะครับ ท่านว่าจะเกิดผลมาก ถ้าเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยาก ก็อย่ารีรอที่จะช่วยเหลือ ถ้าเราช่วยเขาได้ และยิ่งถ้าเขาขอเรา เราเองก็ยิ่งจะต้องให้ ส่วนเราจะให้แค่ไหน ก็แล้วแต่เราจะพิจารณา ซึ่งการทำให้คนอื่นสมหวังนี้นะครับ ท่านว่ากรรมดีตรงนี้จะสะท้อนกลับมาเร็วมากครับ ข้อที่ 6 ท่านว่าเราจะต้องหมั่นอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัว ท่านว่าคนเรานั้นมีเทวดาประจำตัวที่ดูแลกันทุกคน ส่วนจะมีมากหรือน้อยนะครับ ก็อยู่ที่กรรมดีที่เคยได้ทำร่วมกันมา ดังนั้นเมื่อเราทำบุญทุกครั้ง เราก็ควรจะอุทิศบุญให้กับท่านด้วย เพื่อให้ท่านเหล่านั้นมีบุญบารมีเพิ่มมากขึ้น ท่านจะได้ช่วยเราเมื่อเรามีเคราะห์ ซึ่งเทวดาประจำตัวนั้นนะครับ ในอดีตท่านเหล่านั้นอาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ หรือเป็นเพื่อนเป็นญาติของเราก็ได้ ที่ยังมีความห่วงใย ยังมีความผูกพันกับเราอยู่ เมื่อท่านได้จากไปแล้ว ด้วยความห่วงใยด้วยความเป็นห่วง จึงได้เฝ้าดูเราอยู่ ท่านว่าหากใครที่อุทิศบุญไปให้กับเทวดาประจำตัวอยู่บ่อยๆ จะเป็นคนที่มีโชคลาภจากการทำงาน หรือการทำธุรกิจต่างๆ ทำอะไรก็จะไม่ติดขัด ซึ่งบางครั้งก็อาจจะมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น เพราะอาจจะเป็นเทวดาประจำตัว ท่านเมตตาช่วยเหลือสงเคราะห์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการให้โชคลาภหรือดลใจให้เราเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดี อยู่ในศีลในธรรม แต่การที่เราจะมีโชคลาภหรือทำได้มากน้อยเพียงใดนั้นนะครับ ท่านว่าก็อยู่ที่บุญของเราที่จะถึงเวลาส่งผลด้วยครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ